เธอคือเทวดาเทวดา
สำลีแกคิดจะทำอย่างนี้จริงๆเหรอ
อืมสำลีคิดไว้แล้วพี่มีวิธีนี้วิธีเดียวที่จะเคลียร์ทุกอย่างได้
งั้นพวกเรา เน่
ชนแล้วหนีเนี่ยนะ
เออหนีได้ไงเหรอพี่ไม่ได้
ใช่เราหนีตอนนี้ไม่ได้ คืนหนีไปตอนนี้นะ พวกมันรู้ตัว
โอ้ย
เอาไงดีหรือว่าร้อยมืดก่อนค่อยไปดีไหม
บ้าไปแล้วคู่กรณีอยู่ข้างหน้านู่น
ใช่ เรารอมืดไม่ได้ อย่างนี้มันต้องใช้วิธีเบี่ยงเบนความสนใจ
เฮ้ยไม่นะพี่แก้ผ้าตรงนี้ไม่ได้วันนี้พี่ใส่ชุดชั้นในไม่เข้าสีกันเนาะ
โอ้ยใครอยากดู
ไม่มีใครอยากดูพี่หรอกสำลีว่าใช้วิธีสำลีดีกว่า
เฮ้ยนี่ไอ้สำลีแกจะแก้เองเหรอ
โอ้ย
หมายถึงวิธีอื่น
วิธีอื่นที่ไม่ใช่เบี่ยงเบนความสนใจ งั้นเราค่อยๆย่อง
เออย่องกลับไปเก็บของที่บ้านนะ
แล้วถอนเงินออกจากธนาคาร
แล้วไปกบดานที่ต่างประเทศ
โอ้ยไม่คิดจะรับผิดชอบกันเลยใช่ไหมเนี่ย
นั่นน่ะสิเราต้องรับผิดชอบนะพี่
เฮ้ยแต่ว่าสำลีไม่มีใบขับขี่นะ
งั้นต้องรับผิดชอบด้วยวิธีนี้
เฮ้ย
เฮ้ยจะไปไหน
ก็สำลีก็จะไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องไงถ้าสำลีผิดจริงนะสำลีก็จะยอมรับผิดอ่ะ
โอ้ สวยอ่ะ นี่พี่ว่าหน้าเราสวยแล้ว แต่ใจเราอ่ะ สวยมาก
บ้านิดหน่อยนะไปแล้วนะ
เอ้ย
มันว่าใครบ้าง
คนสวย
เฮ้ย สงสัยจะบ้าจริงเว้ยเฮ้ย
คนสวยของพี่
พอดีเป๊ะเลย ดูแล้วกวงอยากไปอยู่ณจุดจุดนั้น
ณจุดจุดนี้ดูแล้วเสื่อมมากและอุบาทที่สุด
ขอเปิดดูหน่อยนะ เฮ้ย อุ้ยตายแกงกะหรี่ซาลาเปา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเปิดเปิดอีกหม้อหนึ่งดูนะ ผู้ตายแกงไก่ใส่นมด้วย
ณจุดจุดนี้น้องเพชรขอเปิดสองหม้อเลยแล้วกัน ว้าย แกงโฮโฮ
พอแล้ว ฉันรู้พวกแกอยากเปิดอย่างอื่นมากกว่า
โฮโฮ นี่เปิดเปิดปิดปิดกันอยู่ได้ครับไม่คิดจะทำอย่างอื่นกันบ้างหรือไงอะฮะ
โอ้ยทนไม่ไหวแล้วเว้ยขอบีบ
เฮ้ย บีบอะไร
ก็ ก็จะบีบน้ำยาแล้วเดี๋ยวก็ล้างให้ไง
ถ้าอย่างนั้นน้องเพชรขอล้วง
ล้วงอะไร
ล้วงไปหยิบฟองน้ำแล้วมาล้างให้อีกทีหนึ่ง
จากนั้นพวงขอหน้าเข้าไปจุ่ม
จุ่มอะไร
โอ้โหจุ่มน้ำล้างหน้าแล้วค่อยล้างที่ว่ายิ้มกล้องในมึง
เอาสิ
หลังจากนั้นกวงจะค่อยๆดอลลี่กล้องเข้าไปซูมให้สนิทชิด
พอแล้ว
สำลีน้องพี่ ไม่น่าพบจุดจบแบบนี้เลย
เออว่าฉันคนเดียวถึงทำให้สำลีเป็นแบบนี้
ทำใจกันเถอะจอร์จสำรวม อะไรที่มันเสียไปแล้วมันเอาคืนมาไม่ได้
โอ้ยนี่นี่เป็นอะไรกันสำลีไม่ได้ตายสักหน่อยแค่เสียค่าปรับกับค่าซ่อมรถเอง
เอางั้นรถซ่อมเสร็จ ก็ขับได้อีกใช่ไหม
อ้าวนั่น ยังไม่สำนึกอีก
เออ ที่แรกอะ จอร์จก็สำนึกอะนะ แต่พอเห็นไม่มีใครเป็นอะไรอะเลยไม่สำนึกดีกว่า
โอ้โห เอางี้นะจอร์จถ้าสมมุติอยู่ๆก็มีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้แต่ไม่มีใบขับขี่ขับรถมาชนจอร์จจอร์จจะรู้สึกยังไง
เออ ถ้าเกิดคิดคิดดูนะถ้าเกิดสมมุติว่ามีเด็กที่ไม่มีใบขับขี่ ขับรถมาชนฉันเนี่ย ฉันจะรู้สึกยังไงนะ อ๋อรู้สึกเฉยๆอ่ะ
นี่แล้วถ้าสมมติว่าจอร์จตายหรือว่าเป็นญาติจอร์จที่ตายอ่ะเออจอร์จจะรู้สึกยังไง
เฮ้ย แล้วถ้าเกิดสมมุติฉันตายอ่ะหรือว่าญาติฉันตายอ่ะ โอ้โห ตายแล้ว เรื่องใหญ่เลยทีนี้
แต่ถ้าเกิดว่ามีใครเป็นอะไรไปอ่ะ สำลีคงไม่ให้อภัยตัวเองไปตลอดชีวิตแน่ๆเลย
เห็นหรือยัง ไม่ใช่คนที่ถูกชนหรือว่าคนชนนะที่จะเสียใจแต่ทุกคนต้องเสียใจ เพราะความมักง่ายไม่รับผิดชอบ
สำลี พี่ขอโทษด้วยแล้วกัน ที่ให้สำลีขับรถอ่ะทั้งที่ยังไม่พร้อมอ่ะ
นั่นสิสำลี เอาเป็นว่าเดี๋ยว สอบใบขับขี่เสร็จแล้วค่อยหัดขับใหม่นะ
สำลีว่าแค่ใบขับขี่อย่างเดียวอาจไม่พออ่ะ
ใช่มันต้องมีรถด้วย
อืมอันนั้นก็ใช่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยต้องมีจิตสำนึกด้วย เพราะเราต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองแล้วก็รับผิดชอบชีวิตคนอื่นด้วยอ่ะ
พวงมาลัยที่เราจับอยู่ ไม่ได้หมายถึงเฉพาะชีวิตของเรานะ แต่มันหมายถึงชีวิตของคนอื่นที่อยู่บนท้องถนนแล้วก็ฝากชีวิตด้วยกับเราด้วย อยากจะหัดขับรถ คิดว่าตัวเองพร้อมหรือยังกับความรับผิดชอบนี้
สำลีเข้าใจแล้ว
เห็นไหม พี่ไม่ได้แก่ไม่ได้เยอะอย่าง แต่พี่เป็นห่วง
แน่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 นี่วิ่งมาชนคนสวยแล้วจะไม่รับผิดชอบหรือไงพ่อหนม
ขอโทษครับ
เดี๋ยวก่อนขอโทษอย่างเดียวไม่พอต้องขอไปเป็นภรรยาด้วย
ไม่เอาอ่ะ
โอ๊ยเป็นกิ๊กก็ได้
ไม่อ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะรีบไปไหนเนี่ย
จะรีบไปดูเขาเปิดหม้อ
เปิดหม้อ
ส้มโอไม่ไหวแล้วนะพวกเฮียเฮีย ทำการไปแล้วนะส้มจะกลับบ้าน
อ้าวน้องส้มครับจะกลับได้ยังไงล่ะครับน้องส้มโองานยังไม่เสร็จตามที่ตกลงกันเลยนะครับกลับไม่ได้
ใช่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 ยังกลับไม่ได้ว่าถ้าเป็นพริตตี้เนี่ยต้องขายของก่อนเป็นพริตตี้ต้องอดทนเข้าใจไหม
พริตตี้อ่ะแปลว่าสวยนะคะไม่ได้แปลว่าง่าย มาทำอุบาทเงี้ยใครจะไปทนได้หรอวะเฮ้ย
เร่งไปเลย ไม่ต้องทนแล้วน้องส้มโอไปทำบุญกันกวงพาไปปล่อยลูกออสสักแปดล้านตัว
เฮ้ยจะบ้าไง หลบไปเลยไม่มีความเป็นลูกผู้ชายซะเลยส้มโอจ๊ะ มีพี่นี่แหละ ข้างรถถังขยะไม่ค่อยมีคนไปกันไป
เฮ้ย
เข้าใจมั้งสิ
เข้าใจกันบ้างสิว่าน้องเนี่ยเขารักอัวไปไปเขาดินไปดูนกเขากันเลย
โอ้ยพวกหน้าด้านเนอะนี่จะเอาให้ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
อ่าอ่าอ่าส้มโอ อยากกลับบ้านใช่ไหมกลับก็ได้แต่ อืม ล้างหม้อให้พี่ๆเขาดูก่อน
โอ้ล้างเลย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 
ไม่ล้าง
ล้าง
ไม่ล้าง
ล้าง
โอ้
น้ำหก
โอ้ย
บลากะ
เลวที่สุด
จริงๆเลยนะผมไม่ไหวแล้วนะครับพี่อย่างเนี้ยมันต้องใช้ตัวช่วย
ตัวช่วยมาแล้วกวงเองเสื้อเปียกแบบนี้เดี๋ยวกวงจะอาสาถอดไปผึ่งให้เลย
ว้ายหยุดก่อนปะโทก่อนที่จะไปผึ่งมันต้องเช็ดซะก่อนด้วย
ก่อนเช็ดมึงต้องดูพื้นที่ตรงไหนมันทับซ้อนแล้วตรงไหนมันเปียกก็จับดูก่อนที่ว่า
ก่อนที่จะจับอ่ะ มันต้องส่องดูก่อนว่าเปียกขนาดไหน
นี่ทำอะไรกันน่ะ
ไม่ชวนเลยนะ
แก ทุกคนเนี่ยชักจะลามกกันใหญ่แล้วนะ ใจตุ๊ด ไม่รู้จักให้เกียรติผู้หญิงเป็นผู้ชายแท้ๆคิดแต่จะแตะอังผู้หญิงเลวที่สุด
เร็วยังไงเร็วยังไงถ้าพวกอ้วนเนี่ยไปแตะอังผู้ชายสิว่าไปอย่างเว้ย
ฟังให้ดีนะเว้ยของอย่างเงี้ยเรียกว่าแตะอังไม่ได้เขาเรียกว่าช่วยน้องทดสอบสินค้าใช่ป่ะ
โอ้ยขนาดนี้ยังไม่รู้จักสำนึกอีก
เอาอันนี่แต่จอร์จก็สงสัยอยู่นะว่าทำไมพวกพริตตี้เนี่ยชอบแต่งตัวโป๊ะๆให้ผู้ชายหื่นกันด้วยอ่ะ
เฮ้ยอย่าเรียกว่าหื่นเล่นเอากวงนี่แข็งไว้ทั้งตัว ก็เรียวตะคริวขึ้นขากวงก้าวไม่ออกเว้ย
เอาขามันเกร็ง
จะยังไงก็ตามเหอะน้องจะแต่งตัวยังไงก็แล้วแต่เขาเขามีสิทธิ์แต่พวกนายทุกๆคนเนี่ยไม่มีสิทธิ์
แต่ที่หนูแต่งตัวก็เพราะเป็นงานนะคะ จริงๆแล้วที่บ้านหนูก็ไม่ได้แต่งตัวอย่างนี้ซะหน่อย
โอ๊ยอุ้ยแต่อุ้ยตาย อยู่ที่บ้านเนี่ยไม่ใส่อะไรเลยเหรอบ้านอยู่แถวไหนอ่ะ
ยัง
เอาละเอาละเอาละผมว่าตอนนี้นะครับพี่ซูเนี่ยเข้าใจผิดกันใหญ่แล้วล่ะครับคือผมว่าจริงๆแล้วที่ผมจ้างพริตตี้มาเนี่ยมันเป็นแค่วิธีการส่งเสริมการขายอย่างหนึ่งเท่านั้นเองใครๆเขาก็ทำกันครับ
ใช่ใช่มึงเคยไปงานมอเตอร์โชว์หรือเปล่าโคโยตี้เขาเต้นกระดึบกระดึบกระดึบกันแบบเนี้ยใครๆก็ทำกันไว้
ใช่อย่างงานอีเวนต์นะจ้องเห็นแดนเซอร์มาเต้นกระดึบกระดึบกระดึบใครเขาทำกันเว้ย
ไอ้พวกนี่เห็นจะจะสองรัวตาในเทวีเว้ยพริตตี้มาเต้นกระดึบกระดึบใครใครทำกันเว้ย
ถูกต้องขนาดตำหนักเจ้าพ่อนะยังเอาไอ้สำรวมมาเต้นกระดึบกระดึบเลย
ไอ้วิธีเอาพริตตี้มาดึงดูดความสนใจจากลูกค้าเนี่ยเข้าใจได้ แต่วิธีล้างหม้อสกปรกลามกแบบนี้ใครเขาทำกัน
ใครเป็นคนแนะนำวิธีลามกลามกแบบนี้น้องเขาทำเนี่ย
เออเออเออผมว่ามันไม่ลามกเลยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นเป็นวิธีการสร้างจุดสนใจอย่างหนึ่งเท่านั้นคือลองนึกดูสิครับถ้าให้น้องเขามาพูดขายเฉยๆเนี่ยใครล่ะจะมาซื้อใครจะสนใจ
ลองไหมล่ะ
แต่ฉันเชื่อว่าถ้าของของน้องเขาดีจริงอะ น้องก็ต้องทำได้
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา